พะเยา อัศจรรย์ พระสิงห์หนึ่ง บารมีศักดิ์สิทธิ์ แห่กราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือพระสิงห์หนึ่ง องค์พระศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะเชียงแสนปางมารวิชัย ที่ตั้งภายในวัดปางมดแดง ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา องค์พระพุทธรูป ตั้งประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ต่างกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภ สำหรับบริเวณโดยรอบขององค์พระพุทธรูปมีการนำเอาหินศิลาแลง มาตกแต่งแกะสลักประดับด้วยศิลปะหลากหลายรูปแบบ อาทิพรหมสีหน้าและพญานาคปรกห้าหัวที่ยาวกว่า สิบ เมตร มีกว่า สิบ ตัว ตั้งเรียงรายบริเวณสองทางเดิน สำหรับองค์พระพุทธรูปสิงห์หนึ่งที่ตั้งบริเวณภายในวัดปางมดแดง มีขนาดกว้าง เก้า เมตร สูง เก้า เมตร ตั้งเด่นสง่า ทาสีทองเหลืองอร่าม ตั้งประดิษฐานบนแท่น อยู่กลางลานวัด ซึ่งหลังจากที่ชาวอีสานได้อพยพมาสร้างถิ่นฐานบริเวณที่บ้านปางมดแดง และได้สร้างวัดขึ้นมาไว้ในหมู่บ้าน ส่วนองค์พระพุทธรูปได้สร้างขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งตั้งแต่สร้างขึ้นมาจะมีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ และเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ และชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ต่างเดินทางมาขอโชคลาภและต่างสมหวังกันทุกคน ปัณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง รายงาน